สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มาช้า 5 นาทีอาจช็อกได้ โอเด็ต เผยสาเหตุแอดมิดโรงพยาบาล หมอเผยมาช้ากว่านี้ 5 นาที มีช็อก อดีตนางแบบสาวชื่อดังมากความสามารถอย่างโอเด็ต เฮนเรียต จัคโคมิน แม้ว่าช่วงนี้จะไม่มีผลงานผ่านจอแก้ว แต่สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ที่โซเชียลทาง Facebook ก่อนหน้านี้โพสต์ภาพตัวเองผ่าน Facebook โดยเป็นภาพที่แอดมิดอยู่โรงพยาบาล มีสายเครื่องมือการรักษาเต็มตัว พร้อมบอกว่ามาอีกแล้ว ต่อมาก็ได้ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ถามไถ่ถึงเธอ ล่าสุดเล่าเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า ยาวนิดนึงนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าโอเด็ต เป็นคนที่นอนหลับยากมาก ปกติต้องทานเมลาโทนิน 0.5 ซึ่งเป็นยานอนหลับอ่อนๆ ไม่อันตราย ทีนี้หมดหาซื้อไม่ได้ ก็เลยไปร้านขายยาข้างบ้าน บอกเภสัชว่าขอยาอะไรก็ได้ที่ทำให้ง่วง เขาให้ยาอะไรมาไม่รู้ กลับถึงบ้าน3 ทุ่มทานไป 2 เม็ด หลับยาวถึง 11 โมงเช้า ปกติไม่เคยเป็นคนตื่น 11 โมง งงมาก คิดในใจว่ายาเขาแรง สักชั่วโมงต่อมาเริ่มใจสั่น มือสั่น ก็ยังไม่ได้คิดอะไร สักพักเริ่มหืดขึ้นคอ หายใจไม่ออก ตัวกระตุก เหมือนคนเป็นเจ้าเข้า ไม่ไหวแล้ว ลากตัวเองไปโรงพยาบาล นั่งกระตุกในแท็กซี่ ถึงโรงพยาบาลคุณพยาบาล วัดความดันจับชีพจร แค่นั้นแหละตะโกนลั่น เพราะชีพจรโอเด็ต ทะลุเพดานมาก คุณหมอวิ่งมาพร้อมเตียง พาเข้า Emergency สวมออกซิเจน แล้วเอาเครื่องแมกเนตพร้อมสายยัวเยี้ย แปะโอเด็ต ตั้งแต่หน้าอกยันตะตุ่ม พร้อมจิ้ม IV ไปด้วย มาถึงตอนนี้กลัวมากน้ำตาไหล เพราะหายใจไม่ออก หยุดกระตุกไม่ได้ มีคุณพยาบาล2 คนกดตัวไว้ให้หยุดกระตุก ในห้องมีโอเด็ต หมอพยาบาล 6 คนมาช่วย จนหมอฉีดยาตัวหนึ่งให้เพื่อขยายหลอดลม เธออธิบายให้หมอฟังว่ากินยาตัวนี้มา หลังจากนั้นก็โดนตรวจเลือดตรวจอะไรอีกมากมาย ผลออกมาคุณหมอ confirm ว่าแพ้ยา สรุปนอนโรงพยาบาล 7 ชั่วโมง พร้อมโดนฉีดยามากมายถึงหาย คุณหมอบอกว่าถ้าช้ากว่านี้อีก 5 นาที ช็อกค่ะ ถ้าเป็นไปได้และไม่มีความจำเป็นจริงๆ อย่าซื้อยาทานเองเลยค่ะ ยกเว้นยาสามัญประจำบ้าน เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราจะแพ้ยาตัวไหน แพ้ขึ้นมาอันตรายถึงชีวิตนะคะ ทางทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความห่วงใยเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ